สารพันปัญหากฎหมายกลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายๆ ในรู้กฎหมายง่ายนิดเดียว
สวัสดีค่ะ รู้กฎหมายง่ายนิดเดียวทางสถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ค่ะ ดิฉันศิยาธรชัยมณีดำเนินรายการนะคะ พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของกฎหมายในชีวิตประจำวันนะคะ ในปัจจุบันนี้คุณพบคุณเจอกฎหมายอะไรในชีวิตประจำวัน แล้วรู้สึกว่ายังไม่เข้าใจ รู้สึกว่าเอ๊ะมันเอาเปรียบเราเกินไปหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะแลกเปลี่ยนประเด็นไหนก็พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ห้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ห้า แปด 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 แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด สอง สอง แปด สอง ค่ะ วิทยากรวันนี้อาจารย์จุมพลชื่นจิตสิริจากคณะนิติศาสตร์ มอ.หาดใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์จุมพลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับคุณศยาธร
ค่ะ เราคุยกฎหมายทั่วไปดีกว่านะคะอาจารย์
กฎหมายทั่วไปนะครับแต่ตอนนี้นะฮะในมิติของปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ต้องต้องต้องแจ้งท่านผู้ฟังว่ามันมีอยู่สามมิติที่เราต้องดูในการดำเนินชีวิตต่อไป
ค่ะ
มิติที่หนึ่งก็คือมิติในเรื่องของหลักกฎหมาย
อืม
นะครับ มิติที่สองคือในเรื่องของสังคม
ค่ะ
แล้วก็มิติที่สามคือเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม
เข้าใจว่าหลังจากนี้สังคมและเศรษฐกิจน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับส่วน
หมอดูบอกว่าน่าจะดีขึ้นหลังจากนี้ค่ะอาจารย์
นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสังคมดีเศรษฐกิจดีเนี่ยหลักกฎหมายก็มีการบังคับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือปัจจัยสี่ของคนเราทุกคนก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัย
ค่ะ
ซึ่งผมพูดหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ก็มีท่านผู้ฟังก็ยังสงสัยอีกว่าอาจารย์ขอคำแนะนำอีกหน่อยว่าที่อยู่อาศัยปัจจุบันเนี่ยมันมีในในเชิงในเชิงทางราบกับในทางสูง
อืม ก็คือบ้านหรือคอนโดค่ะ
บ้านหรือคอนโดแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้บ้านเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับ
คนหาดใหญ่น่าจะ
คนหาดใหญ่หรือคนทั่วๆไป
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือเรื่องของคอนโด
ค่ะ
คำถามแรกที่เขาถามว่าเลือกซื้อคอนโดทั้งทีต้องมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของการซื้อที่อยู่อาศัยเรื่องของคอนโดมิเนียมนะครับ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมเลยคุณเสียธรก็คือกำลังทรัพย์ในการพร้อมที่จะ
เงิน
ถูกต้องนะครับ มีความพร้อมมากไหนในการที่จะ
ค่ะ
ซื้อคอนโดที่อยู่อาศัยที่ไปตลอดรอดฝั่ง นะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่าข้อมูลรายละเอียดของโครงการที่น่าสนใจ
อืม
อันนี้รายละเอียดข้อมูลโครงการที่น่าสนใจคือท่านซื้อคอนโดมิเนียมกับบริษัทไหนอย่างไรนะครับ ไปขอดูหนังสือรับรองบริษัทนั้นก่อนว่าหนังสือบริษัทนี้ได้จดทะเบียนทุนจดทะเบียนเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ มีใครเป็นกรรมการมีอะไรบ้าง ความน่าเชื่อถือก็คือเรื่องของหนังสือรับรอง
ค่ะ
นะครับ อธิบายขยายก็คือหนังสือรับรองคือเป็นหนังสือที่ กลุ่มบุคคลเนี่ยนะครับได้ไปดำเนินงานได้ได้ไปดำเนินการจดเป็นนิติบุคคล
ค่ะ
ท่านถามว่า
เดี๋ยวจะ
อาจารย์อยากจะไปดูนิติอยากจะไปดูหนังสือรับรองดูที่ไหน
อ่า ค่ะ
นะครับ ไปดูที่กรมพัฒนาธุรกิจ นะครับแล้วก็
อ๋อไม่ได้ดูที่เจ้าของโครงการนะคะ
ไม่ฮะ ถ้าเกิดเจ้าของโครงการเขาไม่ดูเราก็ไปดูที่กรมพัฒนาธุรกิจ
จริงๆแล้วคือสามารถดูที่เจ้าของโครงการก็ได้ค่ะ
ดูได้ ดูได้ครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือว่า หนังสือรับรองเนี่ยเป็นถือว่าเป็นเอกสารมหาชน
อื
นะครับนั่นหมายความหมายความว่าคุณไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบริษัทนี้คุณก็ขอไปคัดหนังสือรับรองเขาได้
ม คือไม่ได้เจตนาจะซื้อเลย
ไม่ ไม่เกี่ยวไม่ได้เป็นญาติโก
คือหาเรื่องจะไปดูว่างั้น
ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่อันหนึ่งที่ต้องดูรายละเอียดโครงการ
ค่ะ แล้วอาจารย์หนังสือรับรองนี้สามารถปลอมออกมาได้ไหม สมมุติ
ทำได้ครับทำได้ฮะ
เออ แล้วเราจะดูได้ยังไงว่ามันปลอมหรือมันจริง
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูที่กรมพัฒนาธุรกิจเนี่ยเราก็จะรู้ว่านั่นคือของจริง
อ๋อ
นะครับบางทีโครงการเอามาเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ อ่าอันนี้สมมุตินะฮะอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้
ค่ะ คืออาจจะมาบังหน้าไว้ว่างั้นนะอาจารย์นะ
ครับเพราะงั้นตรงนี้นะฮะข้อมูลรายละเอียดของโครงการเนี่ยเราต้องไปดูความน่าเชื่อถือของบริษัทหรือความน่าเชื่อถือของข้อมูลผลงาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับบริษัทนี้เคยมีผลงานหรือมีข้อมูลทางด้านการทำที่อยู่อาศัยมาหรือไม่
อืม
นะครับ สิ่งหนึ่งก็คือดูจากโฆษณาใบขายนะครับเว็บไซต์โครงการทำเลที่ตั้ง
ค่ะ อืมๆ
อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับถือว่าและที่สำคัญคือคอนโดมิเนียมนั้นถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยในต้องมีการรายงานวิเคราะห์ในเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือที่เรียกว่า
อืมอี
อี ไอเอ
ไอเอ ค่ะ
นะครับตรงนี้ด้วยเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นข้อมูลสำคัญในการที่ท่านต้องซื้อและตัดสินใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยอาจจะโอ๊ยตายแล้วซื้อมามีปัญหาทั้งนั้นเลยซ่อมแล้วซ่อมอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายว่าตัดสินใจผิดตั้งแต่แรก
อืม ๆ
นะครับเพราะงั้นไม่ได้มีไม่ได้หมายความว่ามีเงินแล้วจะซื้อได้โดยง่ายนะฮะต้องดูข้อมูลอย่างอื่น
ค่ะ อืม
คราวนี้ อันที่สองที่ท่านต้องดูไว้ อันนี้สิ่งที่ผมพูดนี่คือหมายความว่าเป็นกระบวนการที่เราต้องรวบรวมหรือเก็บไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ได้ด้วยการฟังด้วยการเห็นหรือเป็นเอกสาร ที่ให้เก็บนี้เพราะว่าเวลามีปัญหาขึ้นมาจะได้เอาเป็นข้อต่อสู้ในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายได้ในชั้นศาล
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองคือเอกสารประกอบการขายนี่ถือว่าสำคัญที่สุดนะครับต้องเก็บทั้งหมด
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเป็นเอกสารเกี่ยวกับโฆษณา
เศษโบรชัวร์อะไรก็ต้องเก็บนะอาจารย์ค่ะ
แล้วแต่นะครับส่วนใหญ่เราจะรับมาแล้วก็ทิ้งกัน
ใช่
นะครับเราก็ต้องเก็บไว้นะครับอย่าคิดว่าไม่ใช่สาระสำคัญอันนั้นคือสาระสำคัญเลยนะครับเพราะงั้นเมื่อเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดผู้บริโภคไม่มีเอกสารเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเกิดปัญหาว่า อืมมันมีเขาเรียกว่าข้อมูลข้อเท็จจริงที่เราเก็บไว้เนี่ยเราไม่มีต่อสู้ในชั้นศาลถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมา
อื มอืมๆๆ
หรือไม่มีข้อโต้แย้งในชั้นศาลขึ้นมา
ค่ะค่ะ
เช่นในใบโฆษณาอาจจะเขียนว่าเนื้อที่เท่านั้นเท่านี้เต็มเนื้อที่มีห้องน้ำมีห้องตรงนี้ตรงนั้นปรากฏว่ามีพื้นที่สาธารณะมีพื้นที่ส่วนรวม
อา ค่ะ ค่ะ
ปรากฏอยู่ๆหายไปบ้าง
ค่ะ
สระว่ายน้ำจากหนึ่งอ่าห้าสิบเมตรกลายไปเหลือยี่สิบห้าเมตร
ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยก็คือคือโฆษณาเกินจริง
ค่ะ อา ๆ
นะครับตรงนี้เอกสารประกอบการขายเนี่ยต้องระวังเพราะว่าในพระราชบัญญัติอาคารชุดปีสองห้าสองสองเนี่ยระบุเงื่อนไขสำคัญว่า
อืม
ในคำสัญญาต่างๆของผู้ประกอบการใช้โฆษณาอาคารชุดเนี่ยให้ถือว่าข้อความหรือภาพที่ปรากฏเป็นการชักชวนถือเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาจะซื้อจะขาย
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นตามกฎหมายถือว่าเอกสารเหล่านั้นถือเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาจะซื้อจะขายห้องชุดเพราะถ้าเกิดมีข้อความหรือภาพใดที่มีการขัดหรือแย้งกับข้อความในสัญญา คือในใบโฆษณามีอย่างหนึ่งแต่ในสัญญามีอีกอย่างหนึ่ง
อืม อืม
อย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ หรือแม้แต่นี้ได้ไหมอาจารย์ สมมุติว่าแถมเฟอร์นิเจอร์ เอ่อ บอกว่าแถม air conditioner ยี่ห้อนี้แต่พอเอาเข้าใช่ใช่ใช่ยี่ห้อ
ในในใบโฆษณา
A แต่พอว่าไปเอาจริงเข้าจริงเนี่ยเป็นยี่ห้อ
ไม่ได้
B ได้ไหมไม่ได้เหรอ
อย่างนี้ครับในใบโฆษณาเขียนว่าแถมอะไรลดอะไรแจกอะไร
อ่าอ่าอ่า อ่าใช่ใช่
ในสัญญาต้องเขียนไว้ด้วย
อ๋อค่ะ
ต้องระบุไว้ด้วยในสัญญา
ถ้าจะขอเปลี่ยนก็ไปแก้ไขในสัญญาก่อน
ถูกต้องครับตรงนี้เป็นในข้อกฎหมายนะฮะเป็นข้อกฎหมายเลยในมาตรา
ค่ะ
หกทับหนึ่ง ของพรบอาคารชุดปี สองห้าสองสอง
ค่ะ
นะครับว่าถ้าเกิดในโฆษณามีอะไรเช่นแถมแอร์สองตัวก็ต้องระบุไว้ในสัญญา
ยี่ห้อไหนด้วยไหมอาจารย์ ยี่ห้ออะไรเกี่ยวไหมเกี่ยวไหมเกี่ยวใช่ไหมอาจารย์
ก็ต้องก็ต้องระบุ คือจริงๆแอร์เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าอ่าหนึ่งเนี่ยเขาเรียกคุณสมบัติของตัวเครื่อง
ค่ะ
แต่ละเครื่องเนี่ยนะครับบางคนบอกอาจารย์มันก็ทำจากโรงงานเดียวกันแต่ว่ามาแปะยี่ห้อ
อืมอืม
ไอ้อันนี้ไม่เสมอไปนะฮะ
ค่ะ
อย่างแอร์บางยี่ห้อนี้ชื่อเหมือนกันแต่ว่าพอมารุ่นต่างกันเนี่ยคุณภาพก็ต่างกันด้วยนะฮะ
อืมอืม อ๋อค่ะ
ตรงนี้ให้ระบุชัดเจนเลยนะครับในสัญญาว่าจะแถมแอร์ยี่ห้อจุดๆๆรุ่นอะไรจุดๆๆหรือเทียบเท่าแล้วก็ว่าไป
ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร ค่ะ อ๋อเออคำนี้อาจารย์หรือเทียบเท่านี้แสดงว่ามีเปลี่ยนแปลงได้
อ่า คือบางทีเนี่ยในรุ่นนั้นเนี่ยเขาเลิกผลิตแล้วแต่ผลิตสูงกว่ารุ่นนั้นก็คือดีกว่ารุ่นนั้นหรือเทียบเท่ารุ่นนั้น
ค่ะ เออ ก็เอาก็ได้
ก็คงจะต้องเปิดช่องให้นิดหนึ่งเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้ามันมันเลิกผลิตหรือมันไม่ผลิตแล้วเนี่ยก็ลำบากในการที่จัดหาเหมือนกันนะครับเพราะนี่คือปัญหาที่ต้องระวัง
อืม มัน ใช่ใช่ใช่ค่ะ อืม
ต่อมาที่สามก็คืออ่าเรื่องการเงินเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
นะครับโครงการที่ถูกใจขั้นตอนต่อไปคือการซื้อโดยทั่วไปจะเริ่มจากการวางเงินจองหรือมัดจำ
เงินค่ะค่ะ
นะครับตามสัญญาจะซื้อจะขายก็มีการทยอยผ่อนดาวไป
ค่ะ
นะครับจนกระทั่งก่อสร้างเสร็จซึ่งในระหว่างนี้นะฮะผู้ซื้อจะชำระค่างวดให้ตรงตามสัญญา
ค่ะ
นะครับไม่ควรผิดนัดหรือค้างชำระนะครับเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยอาจจะถูกบอกเลิกสัญญาได้และก็อาจจะถูกริบเงินมัดจำได้
อื
เพราะตรงนี้ต้องดูให้ดีในระหว่างที่ผ่อนชำระผู้ซื้อควรเตรียมข้อมูลและหลักฐานต่างๆในการขอกู้เงินกับธนาคารให้เรียบร้อยด้วย
ม ค่ะ
ไม่ใช่เห็นไปผ่านไป
อันนี้เป็นหน้าที่ของเราแล้วนะอาจารย์ค่ะ
ถูกต้องฮะซื้อซื้อซื้อคอนโดนะฮะไม่ใช่ซื้อมะม่วงทุเรียนเงาะ
ค่ะค่ะ อ้าว
<laughs> ไม่ใช่นะฮะ เพราะงั้นเราต้องนิดนึกอยู่ว่าเออถ้าเกิดว่าเราซื้อแล้วนะฮะส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะเข้าแบงค์เท่าไหร่อย่างไร
ค่ะ อ่าผ่อนไหวไหมเออ
แล้วการขอสินเชื่อเนี่ยนะครับการขอสินเชื่อเราสามารถที่จะขอสินเชื่อได้หรือเปล่าเพราะบางทีนะครับเขาก็จะมีระยะเวลาการผ่อนดาวน์กี่เดือน
ค่ะ อ่า
หลังจากนั้นก็จะมีการเข้าสถาบันการเงิน
ค่ะ
การเข้าสถาบันการเงินก็มีสองลักษณะคือเราหาเองกับทางโครงการหาให้เพราะบางทีโครงการเขาอาจจะไปประสานงานกับสถาบันการเงินไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นว่าในตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าสมมุติเรากู้ไม่ผ่าน
อ่า
พอกู้ไม่ผ่านมันก็เป็นปัญหาว่าคุณก็โอนไม่ได้
ค่ะ
พอโอนไม่ได้คุณก็ถูกริบเงินมัดจำ
อื
เพราะฉะนั้นศึกษาข้อสัญญาให้ดีตรงนี้
ม งั้นดูดู ความพร้อมของตัวเองก่อนว่างั้น
ถูกต้องฮะ
ว่าตัวเองพร้อมไหม ไม่งั้นก็เสียดายเงินจองเปล่า
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นต้องดูข้อสัญญาให้ดีว่าในการที่ผ่อนดาวน์กี่เดือน
ๆค่ะ
แล้วให้ระยะเวลาในการโอนกี่วัน
อืมอืม
กี่เดือน นะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าเกิดกู้เงินไม่ผ่านถูกริบเงินมัดจำเนื่องจากผิดสัญญา ก็ตรงนี้จะไปโทษเขาไม่ได้
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องดูด้วยเหมือนกันในสัญญาเขียนว่าอย่างไร
อืมค่ะ
นะครับคราวนี้ต่อมาถ้าเกิดว่า เสร็จแล้ว แต่ยังไม่เรียบร้อยสร้างเสร็จแล้ว
ซื้อ ซื้อแล้วสร้างเสร็จแล้วอ๋อ
สร้างเสร็จแล้ว
เงินก็ผ่อนไปเรื่อยๆ
แต่ยังไม่เรียบร้อย
เดี๋ยวอาจารย์วิธีการผ่อนคอนโดนี่ปกติแล้วหนึ่งก็คือเห็นโครงการปุ๊บเปิดจองเข้าไปจองจ่ายตังจองปุ๊บ
ก็ผ่อน ถูกต้องฮะ
เริ่มการผ่อนนี่คือต้องคอนโดเสร็จก่อนแล้วถึงจะเริ่มผ่อนหรือว่ายังไงคะได้หรือว่าได้สองแบบ
ก็ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของสร้างไปผ่อนไป
สร้างไปผ่อนไปอ๋อค่ะ
นะครับเพราะว่านั่นหมายถึงสภาพคล่องของโครงการด้วย แต่ทั้งนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะอ๋อ
ถ้าเกิดว่ามันเสร็จแล้ว แต่มันยังไม่เรียบร้อย
ค่ะ
คือความหมายคือเสร็จแล้วล่ะ แต่มันยังไม่เรียบร้อย ปูนยังแตกสียังด่าง
เข้าอยู่ได้หรือยัง
ประตูยังลูกบิดยังไม่ดี
อันนี้คือเข้าอยู่ได้แล้ว
แต่นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเสร็จแล้ว แม้ยังไม่เรียบร้อยบางทีโครงการเขาบอกให้ต้องรีบโอนกรรมสิทธิ์
อ๋อนี่โครงการมายื่นข้อเสนอกับเราใช่ไหมคะ
อ่าเขาจะรีบโอนเพราะโอนเสร็จมันก็หมายความว่าเขาได้เงินก้อน
อ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับบางทีผู้ซื้อเนี่ยอาจจะถูกบีบด้วยเงื่อนเวลาด้วยเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่
ืม อืมอืม
ว่าเสร็จแล้วนะครับคุณพี่คุณพี่ต้องโอนแล้วนะครับ ภายในเท่านั้นเท่านี้
อืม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 
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูเหมือนกันว่ามันเสร็จจริงแต่มันไม่เรียบร้อยนะคุณชยาธร
ค่ะ
เสร็จกับเรียบร้อยไม่เหมือนกันนะ
อ่าแต่
คือเสร็จมันก็เสร็จนั่นแหละแต่เรียบไม่เรียบร้อยสียังด่าง ประตูยังปิดไม่สนิท ตรงนี้ยังรั่วตรงนี้อ่า
อ่า
ตรงนั้นคือไม่เรียบร้อย
แล้วถ้าแล้วถ้าเรายังไม่รู้ล่ะอาจารย์สภาพแบบเนี้ยบางทีมันเป็นอยู่ในหลืบในซอกอะไรอย่างเงี้ยเราใช้วิธีการเข้าไปอยู่ก่อนแล้วค่อยๆรู้อย่างนี้ได้ไหม
เพราะฉะนั้น มัน ความชำรุดบกพร่องมันมีสองกรณีคือสามารถเห็นได้ด้วยประจักษ์ด้วยสายตากับอีกกรณีไม่สามารถเห็นได้ประจักษ์ด้วยสายตา
ค่ะ อ่า ค่ะ
คราวนี้เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือผู้ขายจะเร่งให้มีการโอนกรรมสิทธิ์
แน่นอนค่ะ
นั้นผู้ซื้อต้องระมัดระวังว่าถ้าเกิดว่านำไปสู่การโอนกรรมสิทธิ์ปัญหาที่พบส่วนใหญ่ก็คือผู้ซื้อบางคนหลงเชื่อ โอ้คุณพี่โอนไปเถอะตรงนี้เล็กน้อยจิ๊บจ้อยเดี๋ยวจัดการให้
อืม อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้โดยไม่ทันคิดว่าหากเกิดปัญหาภายหลังจากการตรวจรับห้องชุดไปแล้วเนี่ยหรือหรือโอนไปแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ กฎหมายเนี่ยยังไม่ได้บัญญัติในเรื่องสิทธิผู้บริโภคในเรื่องส่วนนี้ไว้โดยเฉพาะ
ค่ะ อ๋อนั่นหมายความว่าเดี๋ยวอาจารย์สร้างความเข้าใจก่อนหมายความว่าถ้าสมมุติว่าดิฉันเกิดตกลงโอนเงินกันเรียบร้อย ใช่ไหมคะหมายความว่าเขาเขาโอนกรรมสิทธิ์ให้เรียบร้อยเนี่ยจะมาเรียกร้องอะไรอีกไม่ได้แล้วสมมติกลอนประตูมีปัญหาอย่างเงี้ย
คือพูดง่ายๆอย่างนี้นะฮะว่าถ้าเกิดผู้ซื้อเนี่ยเผลอรับมอบห้องชุดไปแล้วทั้งที่ห้องยังไม่เรียบร้อย
อืม อืม
ให้ผู้ซื้อรีบแจ้งยกเลิกการรับมอบห้องชุดทันที
อ๋ออ๋อยังได้นะคะ
นะครับ
ทันทีเมื่อรู้
คือถูกต้องฮะโดยต้องให้โครงการเนี่ยขยายระยะเวลาในการรับมอบห้องชุด
ค่ะ อันนี้กฎหมายกำหนดอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ฮะเสนอเงื่อนไขไป
อ้าวเหรอคะ อ๋อ
นะครับ ตรงนี้ต้องเป็นเงื่อนไขว่าในโครงการต้องแก้ไขปัญหาความชำรุดบกพร่องให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาที่กำหนด
อ๋อ
ถ้าคุณไม่ทำให้เสร็จสิ้นภายในกำหนด เราก็จะไม่รับโอน
อา อา ๆ ๆ ค่ะ
นะครับ
อันนี้ต้องรู้เท่าถึงการณ์ด้วยนะอาจารย์ เพราะกฎหมายไม่มีกำหนดอะ
ใช่ใช่ ใช่ทีนี้อำนาจต่อรองของผู้ซื้อ
ใช่ไหมคะ?
ถ้าเกิดว่าเซ็นโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้ว อำนาจต่อรองผู้ซื้อจะหมดไปทันทีนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าจ่ายเงินเข้าไปแล้วโอนแล้ว เพราะงั้นเอกสารอะไรเซ็นหมดแล้ว
อา
คำสัญญาที่เคยให้ไว้กับผู้ขาย เอ่อ กับผู้ซื้อ
ค่ะ
มันก็
จบจบอาค่ะ
ก็น้ำหนักมันน้อยไป เพราะการเรียกร้องใดๆผู้ขายก็จากผู้ขายก็ยากเย็นลำบากเหลือเกิน
อื
เพราะฉะนั้นตรงนี้ห้ามรับมอบห้องชุด
มๆๆ
พร้อมทั้งรับโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดโดยเด็ดขาด ถ้าเกิดห้องยังไม่เรียบร้อย
อืม
ให้เรียบร้อยก่อน ไม่ต้องรีบนะครับไอ้นั้นยังรั่ว
ค่ะๆ
อย่างนั้นยังไม่ดี ไอ้นี่ดูแล้วก็ตรวจให้เรียบร้อยก่อน
อาๆ
นะครับ
ๆ เราสามารถใช้สิทธิ์ในการเข้าไปตรวจดู เปิดซิงก์น้ำดูได้ไหมอันนี้รั่วไหม
คือ คือจริงๆจริงๆมันเป็น
ได้หมดใช่ไหมอาจารย์?
มันเป็นสิทธิ์ของผู้บริโภค
อืมๆ
ที่เขาจะไปดูว่า แต่อย่างที่ผมบอกไงครับว่า สิทธิ์ของผู้บริโภคเนี่ยบางทีเห็นด้วยได้ประจักษ์ด้วยสายตา
ค่ะ
แต่บางทีเนี่ยมันไม่เห็น
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเห็นด้วยสายตาเนี่ย เอาละกระเบื้องปูแล้วเนี่ย มันไม่ ไม่เรียบ มันยังมีมุม
อืมอือ ๆๆ
เดินไปก็สะดุดทุกที อันนี้ต้อง ต้องให้แก้
อื
แก้ไขหนึ่งแก้ไขสอง
ม
แก้ไขสาม ให้เรียบร้อยก่อน
ค่ะๆ
แล้วผมถึงจะรับโอน
ๆ อ
นะครับ
ืม
แต่คราวนี้ถามต่อว่า เอาอย่างนี้อาจารย์สมมุติมันไม่เห็นนะตอนนั้นนะ แต่มันเห็นหลังจากที่โอนไปแล้วเนี่ย
ใช่
เพราะตอนผู้ขายเขาจะโอน
ใช่ๆ
โอ้คุณพี่ไม่ต้องกลัว
ดีหมด <chuckles>
อย่างนั้นอย่างนี้ แม่ได้หมดเลยดูง่ายหมด
ค่ะอาๆ
ดูแหมมันราบรื่นไปหมดเลย
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นอยู่ได้สองเดือน ปรากฏว่าเกิดความชำรุดบกพร่องหลังจากการโอนกรรมสิทธิ์
ค่ะ
ถือว่าเป็นปัญหาปวดหัวนะคุณยาธร
ค่ะ
นอนเนี่ย อ้าว ห้องน้ำรั่วไอ้ตรงนี้มัน
อา ๆ
ซึม ปรากฏว่าจุกจิกกวนใจผู้ซื้อเจอปัญหาอย่างมาก จะทำยังไง
ก็เรียกร้องไม่ได้แล้วสิ
นะครับ ตรงนี้อย่างนี้นะครับว่าการเรียกร้องให้โครงการเข้ามาแก้ไขเนี่ย บางทีก็เป็นไปด้วยความล่าช้าซ่อมแล้วซ่อมอีกไม่หายสักที
ใช่ๆ
ยิ่งทำให้ปัญหาบานปลายบางทีซ่อมเจอนิดเดียวปรากฏว่า
จะเยอะ
บานปลายไปเลย
อืม ค่ะ
กรณีเช่นนี้นะครับ ก็กฎหมายกำหนดว่าให้สัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยนะครับ จะต้องทำตามแบบสัญญา
อืม ยังไงคะ?
มันสัญญานั้นหมายความว่าสัญญาจะต้องมีการออกมาว่ากำหนดสิทธิ์ของผู้ซื้อให้ผู้ซื้อมีสิทธิ์ เรียกร้องให้ผู้ขายต้องเข้ามาแก้ไขความชำรุดบกพร่องเกิดขึ้นภายในสามสิบ
อื
วัน
ม
ตรงนี้เป็นกฎหมายนะฮะ
ค่ะๆ
ตรงนี้เป็นกฎหมายซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบสัญญาจะซื้อจะขาย เรียกตัวย่อคือออ่างชอช้าง อชสองสอง
อืม
เป็นแบบสัญญาจะซื้อจะขาย โดยกำหนดไว้ในข้อแปดเลยว่า สิทธิผู้ซื้อให้ผู้ซื้อมีสิทธิ์เรียกร้องให้ผู้ขายต้องเข้ามาแก้ไขความชำรุดบกพร่องที่เกิดขึ้นภายใน สามสิบ วัน โดยผู้ซื้อต้องแจ้งถึงความเสียหายดังกล่าวเป็นลายลักษณ์อักษรต่อผู้ขายทราบ
เป็นลายลักษณ์อักษรด้วย
ไม่เป็นไรเขียนง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเนื่องข้าพเจ้าเนี่ยวันที่เท่านั้นเรื่องขอให้มาซ่อม
อา
เรียนเจ้าของโครงการอะไรก็ว่าไป
อาๆ ค่ะ
นะตามที่ได้รับโอนเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
เอาว่าอ่านกันรู้เรื่อง
ถูกต้องฮะก็คือเหตุเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร
ค่ะ อา เป็นยังไง
ถ้าถ่ายรูปแนบไปได้เนี่ยก็จะเป็นการดีโดยผู้ซื้อต้องแจ้งความเสียหายเป็นลายลักษณ์อักษรแต่ถ้าเกิดความชำรุดบกพร่องที่ต้องแก้ไขเร่งด่วนผู้ขายต้องดำเนินการแก้ไขให้ทันที
อา ค่ะ ทันที อืมค่ะๆ
ไม่ต้องรอ สามสิบวัน ต้องดูว่าความเสียหายตรงนั้นเนี่ยนะครับในสัญญาเขียนว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่รอได้
ๆ ค่ะอืม ๆ
ภายใน สามสิบ วัน
ค่ะ
หรือรอไม่ได้ต้องแก้ไขทันที
อ
มันถ้าเกิด
ืม
ต้องแก้ไขทันทีก็ต้องมาทันที
ค่ะ
อีกทั้งสัญญามาตรฐานนี้ยังกำหนดในเรื่องการรับประกันโครงสร้างอาคารเป็นระยะเวลา ห้า ปี
อืม
นี่คือแบบของสัญญาเลยนะฮะ
ค่ะ
ถูกฟิกไว้นะระบุไว้เลยชัดเจนเลยว่าอาอาคารเนี่ยนะครับโครงสร้างอาคาร
ๆ
ห้า ปี นับแต่วันที่จดทะเบียนอาคารชุด แล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนควบส่วนควบหมายถึงว่าประตูหลังคาอะไรของห้องน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะก็จะสองปี
อืม ค่ะ
นับแต่วันจดทะเบียนอาคารชุดเช่นกัน ดังนั้นเมื่อรู้ว่าเกิดความเสียหายขึ้นแล้วเนี่ยต้องแจ้งท่านผู้ฟังว่าต้องรีบแจ้ง
อืม ค่ะ
และที่สำคัญคือต้องแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษร
อืมค่ะๆดู
นะครับท่านผู้ฟังท่านไหนที่อยู่คอนโดตอนผมเข้าใจว่าตอนนี้ในหาดใหญ่เนี่ยนะครับ เกือบจะเสร็จแล้วหลาย
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างหลายหลายโครงการแล้วนะอาจารย์อืม
อ่า เกือบจะเสร็จแล้วคราวนี้การจะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าสิทธิหน้าที่ของผู้อยู่อาศัย
ค่ะ
ต้องมีสิทธิอะไร ต้องมีหน้าที่อะไร
ตอนนี้หลายท่านก็กำลังผ่อนไปแล้วด้วยเหมือนกัน
ใช่
กำลังผ่อน
เพราะงั้นต้องบอกว่าเรื่องข้อกฎหมายเหล่านี้เนี่ยในบ้านบ้านในบ้านเรานะฮะยังยังยังรู้กันน้อยมาก
ฟัง ฟังอาจารย์พูดแล้วรู้สึกว่าเยอะเลย เลยไม่รู้ว่าคนที่ไปจองคอนโดไว้แล้วจะเกิดความกังวลหรือเปล่าแต่นี่ด้วยความปรารถนาดีนะอาจารย์นะ
อ่า
ให้รู้สึก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าพูดให้ให้ตกใจให้กลัวนะครับแต่หมายความว่าให้ท่านทราบว่าเมื่อเกิดความเสียหายขึ้น
เออ เออ ๆ ๆค่ะ
เมื่อมีสิทธิอะไรท่านต้องทำถูกต้องและท่านมีหน้าที่อะไรท่านก็ต้องทำตามหน้าที่นั้น
ทำอะไรได้บ้าง อืม ค่ะ อา
บางคนบอกไม่อยู่ต้องจ่ายค่าทรัพย์สินส่วนกลางด้วยในในพื้นที่ที่ที่ร่วมหรือที่รวมนะฮะก็คือใช้ร่วมกันอย่างเงี้ยก็ต้องจ่ายนะครับ
ค่ะ อาๆ ๆๆค่ะๆค่ะ
ไม่อยู่ก็ต้องจ่าย
อืม
บางคนบอกซื้อไว้กินกำไรแต่ก็ต้องจ่ายมีชื่อคุณในในห้องห้องนั้นอย่างนี้เป็นต้นเพราะงั้นตรงนี้นะครับผมเข้าใจว่าสิ่งหนึ่งที่จะเกิดแน่นอนก็คือในเรื่องของความชำรุดบกพร่องของห้องชุดที่เราซื้อ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตรวจดูให้ดี
ค่ะ อาจารย์ขอนิดหนึ่ง เคยเวลาไปเดินตามงานต่างๆที่เขามาจัดในบ้านเราที่หาดใหญ่เนี่ยอาจารย์
เนี่ยจะจัดอีกเร็วๆนี้วันที่อะไรไม่ทราบ
แล้ว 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 แล้วก็จะมีแบบพวกคอนโดจากที่อื่น เป็นบริษัทขายบ้านขายคอนโดจากที่อื่น จากส่วนกลาง จากกรุงเทพ จากที่ไหนมาเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็มาขายให้กับคนบ้านเรา ถ้าแบบนี้เนี่ย คือหมายความว่า เราต้องเราต้องรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง เราต้องระวังอะไรบ้าง เพราะว่าที่เขาขายนี่คือขายในพื้นที่ส่วนกลาง อาจจะเป็นที่พัทยาที่ชลบุรีที่อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวตรงนั้น
คือ ไม่ว่าจะโครงการจากที่ไหนมาขายนะครับ
ค่ะ
เวลาจะมีการทำสัญญาจะซื้อจะขาย เขาจะมีแบบของสัญญา
อืม อื
ตามกฎหมายแบบของสัญญาหมายถึงว่าเป็นสัญญาจะซื้อจะขายที่ถูกบังคับให้ต้องใช้สัญญานี้เท่านั้น
ม ค่ะ
อย่างกรณีที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับ เรื่องแบบของสัญญาจะซื้อจะขายห้องชุดเนี่ยที่ออกโดยกระทรวงมหาดไทย ประกาศกระทรวงมหาดไทยก็ได้กำหนดเรื่องนี้ไว้ด้วย
อืม
ว่าในข้อตรงนี้นะครับ บริษัทนั้นๆจะแก้ไขเองไม่ได้ ตรงนี้ฉันเสียเปรียบฉันแก้
ค่ะ อืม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 ค่ะ
ไม่ได้ นะครับเป็นแบบ เพราะฉะนั้นคำว่าแบบตามกฎหมายคือสิ่งที่กฎหมายบังคับว่าต้องมีต้องทำต้องปฏิบัติ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นตรงนี้ท่านไม่ต้องกลัวว่าเป็นบริษัทที่ไหนอย่างไร
อา
จะต้องใช้แบบตามที่กฎหมายกำหนดเท่านั้น
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าในบางข้อเนี่ยถ้าเกิดท่านอ่านแล้วไม่เข้าใจต้องถาม
อา
นะครับ ต้องถามผู้จะขายต้องให้เขาอธิบายให้ฟังว่าข้อนี้หมายถึงอะไร แต่ถามว่าเขาจะไปแก้แบบโดยแบบของสัญญาเองโดยพลการตรงนี้ไม่ได้
ค่ะค่ะ
ถูกบังคับ
เหมือนอย่างไปเดินดูแล้วก็แอบไปเลียบๆเคียงๆถามอาจารย์เขาบอกมีใบโฆษณาเขียนว่ามีฟรีค่าส่วนกลาง เอ่อ คุณจะซื้อไว้นี่ใบคำโฆษณาคุณจะซื้อเป็นที่อยู่อาศัยหรือจะทำกำไรก็ได้ และเป็นลักษณะของคอนโดรีสอร์ท อันนี้อาจารย์มีข้อแนะนำแบบไหนบ้างคะ
คือจริงๆแล้วนะฮะ ตอนนี้คอนโดก็มันมีหลายลักษณะ
ค่ะ
บางทีไว้อยู่อาศัยอย่างเดียว
อา
บางทีถ้าเกิดเป็นคอนโดที่เหมือนกับเป็นสถานที่พักผ่อน
แหล่งท่องเที่ยว ค่ะ
ก็แถวหัวหินแถวอะไรอย่างเงี้ย่นะฮะ
ใชๆค่ะ
คือเกิดคนซื้อคอนโดแถวหัวหินเนี่ย เข้าใจว่าคงมีบ้านหลายหลังแล้ว ก็เลยมาซื้อคอนโดเพื่อตากอากาศ
อื
เพราะบางทีเนี่ย
ม
ปรากฏว่าในเงื่อนไขในโฆษณาเนี่ย คุณสามารถซื้อคอนโดห้องชุดนี้แล้ว สามารถเห็นทะเลได้
Sea view
อ่า โอเคนะครับ ทั้งนี้พอสร้างเสร็จ ปรากฏมันไม่เห็นอะไรเลย
อืม
ไอ้นี่ว่าถือว่าหลอกนะฮะ
อ้าวเหรอคะอ๋อ
ถือว่าหลอกนะฮะ เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมถึงได้บอกตั้งแต่ตอนต้นว่าใบโฆษณา ใบยืนยันอะไรต่างๆ ที่เขาบอกว่ามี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 นะ เวลาถึงเวลาจริงๆเนี่ยมันต้องมีจริงๆ
อืม แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น เป็นผิดไปจากคำโฆษณา แต่เผอิญว่าตรงใจเราพอดี สมมุติว่าตอนที่จองเป็น Mountain View อะไรเงี้ยอาจารย์
ครับ
แล้วปรากฏว่าพอได้สร้างจริงๆ เกิดมาแอบเห็นเป็น Sea View เล็กน้อย เอ้ย กดโดนใจอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นกำไรเราไปนะอาจารย์
อ่ะก็ก็แล้วแต่ก็ก็ถือว่าถือว่าบางอย่างเนี่ยถ้าถ้ามันดีกว่าที่คุณตั้งใจไว้ อันนี้ไม่เป็นไร
อ๋อ
แต่ถ้ามันด้อยกว่าเนี่ยก็ต้องมาถามพิจารณาตัวเองว่าอ่าตัวเองรับได้ไหม
ก็ไม่ได้อาๆ ค่ะ
อ่าถ้ารับได้ก็ก็ถือว่าไม่ติดไม่ติดใจแต่ถ้ารับไม่ได้ก็ต้องโต้แย้งในขณะนั้นว่าเฮ้ยตอนทำสัญญาเนี่ยตอนโฆษณาเนี่ยมันมีอย่างนี้นะ
แล้วไป อา ค่ะ อื ม อืม ๆ
พอไม่มีขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่นะอันนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนการหลอกลวงผู้บริโภคได้
ค่ะ อา เหมือนอย่างโฆษณาคำว่าฟรีค่าส่วนกลางนี่ก็ต้องดูด้วยว่าฟรีค่าส่วนกี่ปี อาจจะมีตรงนั้นใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องฮะ อ่าแล้วฟรีค่าส่วนกลางเนี่ยส่วนกลาง
อะไรมั่ง
อ่าส่วนกลางฟรีค่าส่วนกลางเนี่ยบางทีเนี่ยค่าส่วนกลางเนี่ยสมมุติในร้อยบาทเนี่ย
ค่ะ
มันมันฟรีให้กี่กี่
อาจจะฟรีแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
อ่าอันนี้เราก็ต้อง ความชัดเจน
คือต้องดูตัวดอกจันเล็กๆข้างล่างด้วย
อ่า ที่บางทีเนี่ยนะครับ
<chuckles>
อ่า ผู้จะขายเนี่ยบางทีก็ขายแล้วก็พูดไป คือพวกนี้เก่งนะฮะ
อา
คนขายก็จะขายเก่งน่าเชื่อถือโอ้พูด
เออ เราก็เคลิ้มนะอาจารย์
อ่า เสร็จแล้วเราผู้ฟังเนี่ยเราโอ้โหมันอย่างนั้นอย่างนี้
<chuckles> ใช่ๆ
ก็เลยกลายเป็นว่าบางทีเราก็ได้ละเลยในเรื่องของข้อสัญญาบางข้อไป เพราะงั้นถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกว่าเก็บรายละเอียดทั้งหมดที่ได้รับมาในวันที่ได้รับการโฆษณาเชิญชวนให้มีการซื้อห้องชุด
อืม ค่ะ ค่ะ
เก็บไว้ทั้งหมด รายละเอียดอะไรต่างๆเก็บไว้ให้หมดแล้วก็ตอนทำสัญญาในรายละเอียดของโบรชัวร์นั้นควรมีรายละเอียดในสัญญาด้วย
อืม อืม อื
และในสัญญานั้นต้องเป็นสัญญาที่มีการกำหนดโดยกระทรวงมหาดไทยของกรมที่ดิน
ม อืม อืม
ในเรื่องของแบบสัญญาจะซื้อจะขาย
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นตรงนี้เขาจะทำสัญญาเองแก้ไขเองโดยพละการไม่ได้
งั้นก็เป็นหน้าที่ของเราผู้บริโภคโดยตรงที่ต้องอ่านสัญญา
ถูกต้องฮะ
ให้ชัดเจนให้ครบถ้วน มันอาจจะดูเยอะหน่อยนะอาจารย์นะ
ถูกต้องฮะ
อาจจะดูเยอะแต่ก็จำเป็น
ก็ต้องเข้าใจว่ามันห้องหนึ่งก็หลายตังค์นะ
ใช่
เพราะงั้นเสียเวลาอ่านสักสักนิดสักหน่อยเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะเสียหายอะไร
ค่ะ อืม
ดีกว่าจะเกิดปัญหาในภายหลัง แล้วก็ถ้าเกิดสงสัยอะไรก็เป็นประเด็นก็จดไว้แล้วก็ถามเขา
ค่ะ อืม
นะครับ หรืออย่างกรณีอย่างที่ว่าเมื่อกี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าถามแล้วเขาไม่ตอบด้วยด้วยด้วยความชัดเจน ก็ทำหนังสือถามไปลายลักษณ์อักษรไป
อืมค่ะ
จะได้ได้ข้อยุติว่า เอ้ย เราทำถามคุณแล้วแต่คุณไม่ตอบ พอคุณไม่ตอบเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาคุณรับผิดชอบ
ค่ะ อา อาจารย์ขออีกนิดหนึ่ง สมมุติว่าดิฉันเกิด เอ่อ เคลิบเคลิ้มในคำโฆษณาของผู้ขาย
หลงไหลเคลิบเคลิ้ม
แล้วก็เอ่อ แล้วก็จองไปเงี้ยอาจารย์ จองไปพอตอนหลังมาดูสถานะการเงินของตัวเองแล้วรู้สึกไม่พร้อมอย่างเงี้ย จะเปลี่ยนมือไป ไป ไปขายต่ออาจารย์เนี่ยได้ไหม
อ่า ขายใบจองเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ โดย โดยดิฉันทำได้อาจารย์โดยตรงโดยไม่ต้องผ่านทาง
ก็ต้องมาแจ้ง
อ๋อ ต้องแจ้งเขาด้วยค่ะ
ต้องแจ้งครับ ขายใบจองก็ต้องแจ้งว่าตอนนี้เปลี่ยน
อืมอืม
อ่า คู่สัญญาแล้วจากกอไก่เป็นขอไข่นะครับ
อ่า ค่ะ
ทั้งนี้บางทีอาจเราอาจจะได้กำไรจากการขายใบจอง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาเปลี่ยนนะฮะ
อ่าอ่า
เพราะไม่งั้นเวลาเดี๋ยวผ่อนดาวเสร็จไปแล้วเวลาจะโอนคราวนี้เนี่ยเขาจะโอนเป็นชื่อคนอื่นไม่ได้นะฮะ
ค่ะ อ่าค่ะ
ถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนเนี่ยเขาต้องโอนชื่อบุคคลในคู่สัญญาเท่านั้นนะฮะ
อืมอืม อืม อืมอืม
เช่นเดียวกันเหมือนกับทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เรา เราไม่ได้ใช้รถแล้ว แต่ว่าเรา เรา เราขายดาวรถคันนี้กับคนอื่นแล้วแต่ไม่แก้สัญญา
อืมอืม
เพราะเวลาผ่อนหมดเนี่ย
ก็ยังเป็นภาระเราอยู่นะ
บริษัทไฟแนนซ์เขาก็ยังต้องโอนเป็นชื่อคนที่ทำคู่สัญญานะ
ค่ะค่ะอ่าอ่า
จะเป็นชื่ออีกคนนึงเป็นคนภายนอกไม่ได้นะ
อ่า
งั้นมันจะมาโวยวายว่า
ค่ะ
เอ้ย ฉันเป็นคนจ่ายเองนะ นายกอไก่ไม่เคยจ่าย
เออ
อย่างนี้ไม่ได้ฮะ
ค่ะ
ไปโทษเขาไม่ได้ด้วย ไปโกรธเขาก็ไม่ได้ด้วย เพราะคุณไม่มาแก้สัญญา
เออ เออ ค่ะ เพราะฉะนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ว่าก็ต้องไปแจ้ง
ต้องไปแจ้ง
แจ้งผู้ขายด้วย
ครับ
แล้วก็เราก็ทำสัญญากันเอง เราจะไปขายแล้วก็เก็งกำไรเพิ่มในใบจองก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
แล้วแต่ ครับผม
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ได้ความรู้กันไปพอสมควรนะคะ สำหรับคนที่กำลังมองซื้อ อาคารแบบแนวสูงนะอาจารย์คอนโดคอนโดบ้านเราหรือว่าบางคนก็กำลังผ่อนไปแล้วกำลังจะย้ายไปอยู่เนี่ยนะคะก็พึงระวังด้วยถ้าในครั้งต่อไปอาจารย์จุมพลมาพูดคุยในวันอังคารหน้าเอ่อเจ้าของคอนโดท่านใดที่กำลังจะเป็นเจ้าของเนี่ยนะคะเจอปัญหาแล้วหรือจะมาเล่าเป็นประสบการณ์กับเรายินดีนะคะยินดีนะคะเพราะว่าอาจารย์มีคอนโดไหม
ครับ ได้ ได้ครับ ไม่มีครับไม่ไม่มี
ไม่มีเอ่ออาจจะได้เป็นเป็นประสบการณ์ในการแลกเปลี่ยนกับเราด้วยนะคะ
ส่วนส่วนใหญ่จะแก้ปัญหาให้คนซื้อคอนโดมากกว่า
อ่าเราเป็นผู้อาศัยในแนวราบนะคะถ้าท่านเป็นผู้อาศัยในแนวสูงอยากจะมาร่วมแลกเปลี่ยนก็ยินดีนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์จุมพลด้วยค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สารพันปัญหากฎหมายกลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายๆ ในรู้กฎหมายง่ายนิดเดียว